งามจริงๆม่านทองลูกแม่ จะคิดเหมือนข้าไหมบัวชุม
เจ้า ท่านหญิงม่านทองงดงามมากเลยกะเจ้า
ไหน หันมาให้พ่อดูหน่อยสิ เจ้าช่างงามเหมือนแม่เจ้าไม่มีผิด ม่านทอง
จำไว้นะลูก มงกุฎนี้เรียกว่ามงกุฎเทวี ในมงกุฎนี้มีของสำคัญประดับอยู่ มันคือมรกตที่แตกมาจากมรกตสีรุ้ง ต้นตระกูลของเรานำมาประดับไว้บนมงกุฎนี้ เราก็รักษาสืบต่อตกทอดกันมาหลายรุ่นแล้ว
วันใดที่พ่อและแม่ไม่อยู่แล้ว เจ้าจงรักษาของชิ้นนี้ไว้ดีนะลูก
ลูกจะดูแลมงกุฎเทวี ลูกจะรักษามันเท่าชีวิตเลยเจ้า
ฉันขอโทษนะแม่ ที่ฉันรักษามงกุฎของท่านแม่ไว้ไม่ได้
ไม่ใช่ความผิดของท่านหญิง อย่าเศร้าไปเลยนะเจ้า
พี่บัวชุม ฉันบอกแล้วไงอย่าเรียกฉันแบบนี้ ฉันไม่อยู่ที่นี่ฉันคือม่านทอง ส่วนพี่ก็คือพี่บัวชุมพี่สาวของฉัน
ก็ได้
ม่านทอง ม่านทอง
มีอะไรใช่ว่า
อัคคีหนีออกจากหมู่บ้านไปแล้ว
ม่านทอง เชวา ข้ามีข่าวด่วน
ข่าวอะไรเหรอพี่หิน
น้าคำปองเนี่ยหนีออกจากหมู่บ้านเราไปแล้ว
ฮะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกเราอ่ะ
เอ้า
นั่นอะไรหรอม่านทอง
สร้อยคอของคนร้าย ฉันคว้ามาได้ตอนที่ต่อสู้กัน นี่ พี่โบชุมว่ามันแปลกไหมที่อยู่ๆหมู่บ้านเราไฟไหม้ มงกุฎฉันถูกขโมยไปแล้วนะคำปองยังหนีออกไปอีกอ่ะ
หรือว่าขโมยจะเป็น
ใช่ คนที่ก่อเรื่องทั้งหมดน่าจะเป็นน้าคำปอง ฉันจะออกจากหมู่บ้านไปตามหามงกุฎฉันคืนมาพี่ไปกับฉัน
ฉันไปด้วยฉันจะไปตามหาอาคี งั้นเรารีบไปเก็บของเถอะก่อนที่จะมีคนมาเห็นน่ะ
งั้นให้ข้าไปด้วยนะ
จะไปก็รีบเก็บของสิ
BUGABOOINTER